แต่หลังจากนี้ฝนน่าจะไม่
อ่าก็ผมวุฒิเจซีวพานะก็ที่ที่ทำ YouTube แล้วก็เนี่ยโครงการเนี้ยเป็นโครงการที่เอ่อเขาได้เหมือนกับว่าเอ่อคนที่อยากทำงานที่ทำงานประจำเนาะแล้วทีเนี้ยอยากกลับบ้านแล้วทีเนี้ยไม่รู้จะเริ่มยังไงเออพอมาเริ่มเนี่ยกลัวไม่มีรายได้ แล้วก็งานประจำเนี่ย
พี่น้องเกษตรกรของเราตำบลหนองขนุนน่ารักมากนะครับ
เงินเดือนมันสูงจริงแต่อาจจะได้รายได้น้อย แต่พอมาทำตรงเนี้ยมันมีความอิสระ
ใส่แมสทุกทุกท่านทุกคนเลยนะครับ
แล้วรายได้มันจะเข้ามาเรื่อยๆแล้วมันมีความสบายใจครับผมมองว่า
ตามมาตรการป้องกัน
เราเริ่มจากสิ่งเล็กๆอ่าปลูกอ่าข้างบ้านอาจจะเป็นพืชล้มลุกไปก่อนในช่วงแรกแล้วค่อยมาดูเรื่องสวน
การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะครับ
ถ้าเอ่อมันทำสองอย่างสำเร็จเนี่ยเราก็เอ่อค่อยเอามาจอยกันแล้วก็ดูตลาดในท้องถิ่นก่อนอย่าไปเน้นตลาดกว้างแค่นั้นเอง ถ้าเราเริ่มตรงนี้ได้เนี่ยเราก็จะค่อยเดินได้ แต่ถ้าเราไปคิดใหญ่แล้วเนี่ยแล้วมาทำเนี่ยมันจะทำยากเราคิดแค่เล็กๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยๆเดินให้มันใหญ่ขึ้น มันจะเป็นอ่าการสร้างความมาตรฐานคือสร้างความมั่นคงให้เราตรงนั้นแค่นั้นเองฮะก็เลยมาร่วมร่วมโครงการตรงนี้ว่าเออผมทำมาสิบปีแล้วเนี่ยเออตั้งแต่ที่ไม่มีอะไรเลย แล้วก็มาเริ่มทำแล้วก็จนมันอ่าสำเร็จเป็นส่วนแล้ว ก็เลยถือว่าอ่ามันก็ได้เหมือนกับว่าประสบความสำเร็จไปได้อ่าครึ่งหนึ่งยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งเพราะว่าเออมันก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะว่าเออมันจะมีเรื่องการตลาดอะไรอีกเราก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปตรงนี้ฮะอ่าเอ่อสำหรับเพื่อนๆที่อยากเข้ามาเนาะก็เหมือนกับว่าเอ่ออยากอยากจะมาเริ่ม
พี่น้องเกษตรกรที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับท่านจะรับการ คัดกรองก่อนนะครับโดยการวัดอุณหภูมิ
เอ่อ อยากจะมาทำสวนตรงนี้เนาะก็ต้องค่อยๆเอ่อเรียนรู้แล้วก็เอ่ออาจจะเริ่มจากเล็กๆอย่างที่ผมบอกแล้วก็เอ่อ
วัดอุณหภูมิเสร็จท่านก็จะ ติดสติกเกอร์นะครับ แล้วก็มีเจลล้างมือซึ่ง
เน้นในแนวที่ว่าไม่
ตรงนี้ต้องขอขอบคุณ
ไม่ไปลงทุนอะไรมากเอ่อปุ๋ยถ้าเราทำเองได้พวกน้ำหมักพวกฟาร์มหมักพวกเนี้ย
ท่านเสรี วินันทพิทักษ์นะครับผอ.
ตอนนี้มีช่องทางศึกษาอยู่เราก็อาจจะดูใน
โรงพยาบาล สตหนองกันทรงนะครับ
YouTube อะไรเงี้ยมาเรียนรู้แล้วมาทำเสริม
รพสตหนองกันทรงนะครับตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ความร่วมมือเสียสละเวลามา
มันจะลดต้นทุนเราแล้วก็ทำให้เรา ใช้ต้นปัจจัยในการผลิตน้อยลง แล้วทุนที่เรามีเนี่ยมันจะได้เอาไปทำตัวอื่นได้ตรงนี้ก็
ทำหน้าที่คัดกรองพี่น้องประชาชนให้กับงานในวันนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยห่างไกลจากโควิดสิบเก้านะครับ
อย่างผมทำก็เป็นพวกปุ๋ยอินทรีย์พวกเนี้ย พวกมูล หมักพวกเนี้ยเราก็มาทำใช้ในสวนเราได้ตรงเนี้ยฮะ
แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานเลยนะครับที่ผมไม่ได้เอ่ย
ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยถ้าอยากมาทำน่ะก็ค่อยๆศึกษาและลงมือทำส่วนใหญ่คือเราต้องลงมือทำมันจะเห็นผลผล
เอ่ยนามนะครับ ที่ให้ความร่วมมือนะครับขอบคุณทุกๆหน่วยงานขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่ทำ
ผลของเราเองผลสำเร็จเองตรงนั้นครับ ก็ประมาณนี้ครับ อ่าครับผมอ่าอย่างในสวนเนี่ยผมก็อย่างทุเรียนเนี่ยผมจะเน้นเป็นแนวอ่าอินทรีย์ทั้งหมดนะก็คือไม่ใช้เคมีอ่าการพ่นเนี่ยผมก็จะทำพวกน้ำหมักพ่นแล้วเรื่องแมลงเนี่ยเราต้องเข้าใจเขาว่าอ่าแมลงเนี่ยมีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วอย่าไปกลัวว่าสวนข้างๆทำเคมีเพราะทำเคมีจริงอ่าเวลาเขาพ่นยาเนี่ยพอมันหายไปพักนึงเขาจะกลับไปอย่างอ่าพวกอ่าตัวแมลงพวกนี้มันจะมีสารดึงดูดเรื่องเคมีอยู่แล้ว
ครับสวัสดีครับ
พอเป็นสารเลือดสีฟ้าถ้ายิ่งใช้เคมีมากเนี่ยมันจะเข้าสวนนั้นมากแต่สวนอินทรีย์พอเราทำแนวแบบ
แขกผู้มีเกียรติรบกวนท่านนั่งบริเวณเก้าอี้สีเขียวและตรงนี้เราจะจัดไว้สำหรับพี่น้องเกษตรกรจำนวนห้าสิบรายซึ่งซึ่งท่านรัฐมนตรีจะมอบถุงปันสุขที่ท่านเตรียมมาซึ่งท่านเตรียมไว้แล้วท่านจะมอบให้กับทางโน้นเชิญทางโน้นเลยครับตรงนี้ขอเป็นพี่น้อง
ต้นไม้มันแข็งแรงใบมันก้านใบมันแข็งแรงพวก แมลงมันไม่ค่อยกินตรงนี้มันก็ทำให้เราลดน้อยลงแล้วเราลดปัจจัยเรื่องการผลิต ไม่ต้องไปซื้อยาไม่ต้องซื้อรายได้อ่าแล้วก็ทำให้เราทำในแนวอินทรีย์ได้ครับตรงนี้ครับ
คือเราแล้วแต่เราอยากจะเอา
เกษตรกร
ชุดเนี่ยแล้วก็ก้อน เนี้ยซึ่ง เจ็ดพัน กว่าคนเนี่ยนะเราบอกว่าแค่ครึ่งหนึ่งเราก็มีความภูมิใจแล้วแต่จริงๆแล้ว เราอยากได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนมั่นใจว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่เราตั้งใจแล้วก็ก็ต้องฝากไปทางรัฐบาลด้วยกันนะคะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีใช้เงินน้อยแต่คุณภาพมากมายมหาศาลแล้วก็ได้กับครอบครัวได้กับชีวิต คนจริงๆเลยแล้วก็เกษตรกรซึ่งลงลึกได้จริงๆเลยในระหว่าง
ครับระหว่างพรรคภูมิใจไทยจังหวัดตราด ความร่วมมือทุกท่านปิดเสียงมือถือด้วยนะครับ ครับระหว่างนี้ขอ ไม่
คนพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ครับ นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับ ต้องบอกก่อนนี้นะครับว่าตอนนี้โครงการต่างๆของกระทรวงเกษตรได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก แล้วก็พี่น้องประชาชนมีการตื่นตัวมากสำหรับโครงการที่ท่านทำอยู่นะครับ อยากให้ท่านพูดถึงนโยบายสำหรับเรื่องของการส่งเสริม การดำเนินธุรกิจนะครับร้านค้าสหกรณ์ในรูปแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์เป็นยังไงบ้างครับท่าน
คือต้องบอกว่าพี่เองคนต่างจังหวัด
ครับผม
นะก็ค่อนข้างที่จะเห็นท้องไร่ท้องนาแล้วก็เห็นคนที่เอ่อ ทิ้งพ่อทิ้งแม่เข้าไปในกรุงเทพนะคะเราก็เองคิดว่าเอ๊ะเราก็เคยนึกอยู่เหมือนกันอยู่แล้วว่าคนเอ๊ะว่าทำไมถึงต้องมาทำเกษตรกรนะคะพอดีมีโอกาสได้เป็นรัฐมนตรี
ครับ อืม ครับ
ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรก็เลยคิดว่าเราน่าจะมีโครงการนี้เอาให้กับเกษตรกรของประเทศไทยแล้วก็จริงๆก็คือว่าโครงการคำว่านำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านเนี่ยเราเริ่มมกรา
ครับ ครับ อืม
ใช่ไหมเราเริ่มตั้งแต่เดือนมกราพอเราเริ่มขึ้นมาได้หนึ่งเดือนปั๊บ
ครับ
พอกุมภาแล้วก็พอหลังจากนั้นเสร็จก็มีเรื่องโควิดมาก็เลยทำให้เราจะต้องหยุดโครงการนี้ไประยะเวลา
อืม ครับ เรื่องของร้านค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ที่กรุงเทพมหานครเมื่อปลายปีมาแล้วนะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับร้านค้าสหกรณ์พระนครจำกัด
คือสห ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์เนี่ยมีคนมาลงทะเบียนประมาณแปดสิบสหกรณ์นะคะประมาณแปดสิบสหกรณ์แล้วก็เครือข่ายของผู้ที่จะมาส่งสินค้าเนี่ยสี่สิบกว่าแห่งก็ถือว่าได้กระจายออกไปเยอะแล้วนะตอนนี้เราเริ่มทยอยอบรมทีละครั้งละสิบสิบพอดีมีเรื่องโควิดมาก่อนก็เลยทำให้หยุดการอบรมนะคะแล้วก็อย่างที่เราไปสหกรณ์ที่เราเปิดมาแล้วเนี่ย
อืม ครับ อืม อืม ครับ
พอเพียงเนี่ยต้องให้ทุกคนเข้าใจว่ามันไม่ใช่ความยากลำบากพอคนนึกถึงความพอเพียงปั๊บถอยทันทีเลยนะทุกวันนี้มีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะความพอเพียงแต่พอเพียงในฐานะแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ความว่าความพอเพียงมันใช้ได้อยู่แล้ว
นะกรมส่งเสริมสหกรณ์จะเป็นพี่เลี้ยง ในการกระจาย
และเกษตรผสมผสานเนี่ย
แล้วคิดว่าเราจะ
เราไม่ต้องไปดูที่ไหนเลยเราดูที่
ได้ไหมอะไรเงี้ย มันจะมีแบบ อ่าอะไรครับโครงการหรือที่ว่าสามารถที่ประชาสัมพันธ์ให้ผู้บริโภคที่จะซื้อสินค้าที่เป็นอินทรีย์เนี่ยครับที่สามารถว่าพอใจในการซื้อสินค้าของเราเนี่ยครับคือปัญหาที่เกิดขึ้นคือว่าคนที่จะทำนะครับแต่พอถึงจุดหนึ่งผู้บริโภคเนี่ยโอ้มันแพงนะเอ้ยเรากินผักบ้านๆก็ได้อะไรเงี้ยปัญหาของคนเกษตรกร ก็คืออยากรู้ว่าอยากให้กระทรวงเกษตรคือแบบประชาสัมพันธ์ยังไงจะทำให้ผู้บริโภครับรู้ว่าเฮ้ยสินค้าตัวนี้คุ้มกับการที่ได้ซื้อ อ่าสินค้าที่เป็นอินทรีย์อะไรเพราะว่ามันยังเป็นเพียงสินค้าที่ยัง ยังไม่ถึงผู้บริโภคที่แบบเป็นเขาเรียกว่ารากหญ้าโดยตรงอะไรเงี้ยครับก็คืออยากอยากให้ทาง กระทรวงเกษตรลองดูเรื่องนี้ให้ด้วยครับสมมติว่าเราจะทำกันจริงๆก็อยากรู้ว่ามีช่องทางตรงนี้เรามีกลุ่มว่า ช่องทางเนี้ยสินค้าตัวเนี้ยไปอยู่ตรงกลุ่มนี้นะแล้วผู้บริโภครับซื้อเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มที่สามารถยอมจ่ายเพื่อจะซื้อสินค้าที่เป็นอินทรีย์โดยตรงเนี้ยเราก็ยังจะแบบเออหรือว่าเราจะเอาไปลงที่ไหนขายที่ไหนอะไรเงี้ย ขอบคุณครับ
จะ
ต่างที่ยังไม่เคยมีอะไรนะครับแล้วก็เอาพวกผลผลิตนะครับมาแปรรูปร่วมกับกาแฟเพราะกาแฟก็มีปลูกอยู่ในสวนยางอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ดูนะคะว่าเอ๊ะเนี่ยแล้วถ้าเราปลูกแก้วมังกรเนี่ยจะซื้อเราไหมจากการที่ว่าจะต้องเป็นนะคะอย่างป่าอ่ามันญี่ปุ่นเนี่ย ตอนนี้มันญี่ปุ่นเราเราใช้มากเลยนะคะแต่เราก็ไปปลูกที่ประเทศเพื่อนบ้าน ก็น่าจะคิดว่าทำไมเราไม่ปลูกประเทศเราเองเราจะปลูกเสริมในสิ่งที่เราไปเอาของเขามา อันนี้มันจะเป็นสิ่งที่ง่ายมันก็เลยทำให้เกิดว่ามันจะเป็นการล้นตลาดเราต้องดูว่าสินค้าในตลาดเลยคนหนึ่งอาจจะ รับสิบโลเราก็บอกว่าไม่ต้องไปขนไม่ต้องขนคือจริงๆแล้วแต่ละจังหวัดให้ทุกคนเข้าใจว่ามันไม่ใช่ความยากลำบากพอคนนึกถึงความพอเพียงปั๊บถอยทันทีเลยนะทุกวันนี้มีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะความพอเพียงแต่พอเพียงในฐานะแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ความว่าความพอเพียงเนี่ยมันใช้ได้อยู่แล้วและเกษตรผสมผสานเนี่ยเราไม่ต้องไปดูที่ไหนเราขาดผักอินทรีย์มากเลยแต่พอทนี้ว่าต้องการปลูกนั่นปลูกนี่ไปที่กรมส่งเสริมสหกรณ์กรมส่งเสริมสหกรณ์จะเชื่อมให้เลยแล้วก็จะมีการขนส่งให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จ่ายเงินกันโดยตรงซื้อขายกันโดยตรงเขาก็จะโทรมาเลยว่าเขาขาดผักนู่นผักนี่ก็จะเป็นค้าขายกันโดยตรงเลยแต่ครั้งแรกเนี่ยต้องผ่านทางกรมส่งเสริมสหกรณ์นะกรมส่งเสริมสหกรณ์จะเป็นพี่เลี้ยงในการกระจาย
ก็คิดว่าเราจะจำหน่าย ได้ไหมอะไรเงี้ย มันจะมีแบบ อ่า อะไรครับโครงการหรือที่ว่าสามารถที่ประชาสัมพันธ์ให้ผู้บริโภคที่จะซื้อสินค้าที่เป็นอินทรีย์เนี่ยครับ ที่สามารถว่าพอใจในการซื้อสินค้าของเราเนี่ยคือปัญหาที่เกิดขึ้นคือว่าคนที่จะทำนะครับแต่พอถึงมือผู้บริโภคเนี่ยโอ้มันแพงนะเอ้ยเรากินผักบ้านๆก็ได้อะไรเงี้ยปัญหาของคนเกษตรกร ก็คืออยากคือว่าอยากให้กระทรวงเกษตรคือแบบประชาสัมพันธ์ยังไงจะทำให้ผู้บริโภครับรู้ว่าสินค้าตรงนี้คุ้มกับการที่ได้ซื้อ อ่าสินค้าที่เป็นอินทรีย์อะไรเพราะว่ามันยังเป็นเพียงสินค้าที่ยัง ยังไม่ถึงผู้บริโภคที่แบบเป็นเขาเรียกว่ารากหญ้าโดยตรงอะไรเงี้ยครับก็คืออยากอยากให้ทาง กระทรวงเกษตรลองดูเรื่องนี้ให้ด้วยครับสมมติว่าเราจะทำกันจริงๆก็อยากรู้ว่ามีช่องทางตรงนี้เรามีกลุ่มว่า ช่องทางเนี้ยสินค้าตัวเนี้ยไปอยู่ตรงกลุ่มนี้นะแล้วผู้บริโภครับซื้อเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มที่สามารถยอมจ่ายเพื่อจะซื้อสินค้าที่เป็นอินทรีย์โดยตรงเนี้ยเราก็ยังจะแบบเออหรือว่าเราจะเอาไปลงที่ไหนขายที่ไหนอะไรเงี้ย
ขอบคุณครับ
ทางเราเนี่ยพอเรามารู้จุดประสงค์ว่าทุกคนจะทำอะไรอย่างเงี้ยอย่างโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ของของทางทางกรมถ้ายังมีอยู่เราจะมาให้พอดีทางกรมส่งเสริมถูกตัดงบไปร้อยกว่าล้านจริงๆแล้วเรามีมุ้งให้ด้วยนะคะเรามีมุ้งเพื่อจะให้คนทำเกษตรอินทรีย์นะเราเข้าใจว่าความว่าเกษตรมันลำบากเราก็เลยมีมุ้งไว้แล้วถ้าเกิดใครต้องการเราก็จะเอามุ้งไปให้เลยเพื่อไม่ต้องมามีปัญหาเรื่องพอมีมุ้งปั๊บเนี่ย พอแมลงไม่มีอะไรไม่มีเราค่อยข้างขยับออกไปออกออกไปปลูกในที่ที่กว้างๆอันนี้ก็เป็นการลดเรื่องยาฆ่าแมลงแล้วก็แมลงได้อีกทางหนึ่งเหมือนกันนะคะแล้วก็คิดว่าโครงการอันนี้เราจะ
ครับสำหรับพิธีในวันนี้ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกหน่วยงานที่ครับที่ให้ความร่วมมือ
เข้าไม่ถึง อ่า ทีนี้ทางกระทรวงเกษตร ก็ส่วนตลาดไม่ต้องห่วงเลยนะคะเมื่อกี้เห็นน้องถามไปว่าตลาด ส่งโรงพยาบาลได้ส่งโรงเรียนได้เออคือโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลรับเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดเลยนะคะการตลาดไม่ต้องกลัวเลยนะคะเท่าไหร่ก็ไม่หมด